สิคั่วให้มันกรอบนะคะ เขาจะมาปรุงข้างนอก เขาจะบ่ปรุงในกระทะ จะมาปรุงอยู่ในจานข้างนอก ใส่รสดี ใส่เกลือ ใส่ซอสฝาเขียว ใส่ไอ้พอยีสู้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดือด
แต่ก็กดออกไปเลย เดี๋ยวค่อยมาถ่ายแล้วเอาไปต่อ
สวัสดีจ้า ของเกิดตั้งแต่ดวงตาอะไร ของข่อยคือคนเดียว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเล็กไว้แน่เด้อค่ะ
มันเป็นอะไรหรอกเนาะ
มื้อนี้มากินทอดจีซอนนำกันเด้อพี่น้อง มากินทอดจีซอนนำกัน
มันเป็นสรุปตาซื่อๆ แต่ว่าคนที่นี่มันขึ้น มันเป็นหยัง มันเป็น ใจมันเป็น
กระทะอยู่ในอันนั้นมาเทใส่ให้มันเดือดๆ
บ่ต้องคั่วแล้ว เพราะว่าทอดสองรอบ พอดีคั่วรอบ อันทอดรอบสองบ่ต้องบอกเลย
นี่แม่แค่มุกนี่แม่
เพิ่นแห้งโพดบ่ มีซ้ำ
ซ้ำอยู่ต้องถอดไฟ ค่อนข้างแห้ง ฟังเสียงสดซาดสดซาดอยู่พี่น้อง เฮ็ดบ่ดีคือตะหลิว ไปเอาตะหลิวมา อ่ะ ไปไว้ มันไอ้บ่ดี ตักบ่อัน